สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคน ในชั่วโมงนี้พบกับคุณครูในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 มาตรฐานตัวชี้วัดท 1.1 ป 1/1 อ่านออกเสียงคำ คำคล้องจอง และข้อความสั้นๆ ท 1.1 ป 1/2 บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่าน ท 2.1 ป 1/1 คัดลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด ท 2.1 ป 1/2 เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆ ท 4.1 ป 1/2 เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำ จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. บอกความหมายของคำและข้อความที่อ่านได้ถูกต้อง 2. เขียนสื่อสารด้วยคำและประโยคง่ายๆได้ถูกต้อง 3. เขียนสะกดคำและบอกความหมายของคำได้ถูกต้อง มาตราเกอว เป็นคำที่มีวอแหวนเป็นตัวสะกด กิจกรรมพัฒนาความรู้ อ่านคำมาตราเกอว ก้าวร้าว สะกดว่า ก อาว กาว ไม้โท ก้าว รอ อาว ราว ไม้โท ร้าว ก้าวร้าว แก้วร้าว สะกดว่า กอ แอ วอ แก้ว ไม้โท แก้ว รอ อาวอ ราว ไม้โท ร้าว แก้วร้าว เกี่ยวข้าว สะกดว่า กอ เอีย วอ เกียว ไม้เอก เกี่ยว ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว เกี่ยวข้าว ข่าวคาว สะกดว่า ขอ อาวอ ขาว ไม้เอก ข่าว คอ อาวอ คาว ข่าวคาว ข้าวขาว สะกดว่า ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว ขอ อาวอ ขาว ข้าวขาว ข้าวเหนียว สะกดว่า ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว หอ นอ เอีย วอ เหนียว ข้าวเหนียว เคี้ยวข้าว สะกดว่า คอ เอีย วอ เคียว ไม้โท เคี้ยว ขอ อาวอ ขาว ไม้โท ข้าว เคี้ยวข้าว นิ้วยาว สะกดว่า นอ อิ วอ นิว ไม้โท นิ้ว ยอ อา วอ ยาว นิ้วยาว ผิวขาว สะกดว่า ผอ อิ วอ ผิว ขอ อาวอ ขาว ผิวขาว แพรวพราว สะกดว่า พอ รอ แอ วอ แพรว พอ รอ อาวอ พราว แพรวพราว แมวเหมียว สะกดว่า มอ แอ วอ แมว หอ มอ เอีย วอ เหมียว แมวเหมียว แมวหง่าว สะกดว่า มอ แอ วอ แมว หอ งอ อา วอ หงาว ไม้เอก หง่าว แมวหง่าว แวววาว สะกดว่า วอ แอ วอ แวว วอ อา วอ วาว แวววาว สิว สาว สะกดว่า สอ อิ วอ สิว สอ อา วอ สาว สิว สาว หิว ข้าว สะกดว่า หอ อิ วอ หิว ขอ อา วอ ขาว ไม้โท ข้าว หิว ข้าว กิจกรรมพัฒนาความรู้ รู้จักความหมายของคำมาตราเกอว ก้าวร้าว ผู้ที่มีลักษณะคุกคามล่วงเกินผู้อื่นด้วยวาจาและท่าทางแข็งกระด้าง เช่น เด็กคนนี้มีนิสัยก้าวร้าว แก้วร้าว มีรอยแตกลึกเป็นทางลงไปในเนื้อของสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เช่น แก้วร้าว เกี่ยวข้าว เกาะติด เหนี่ยวไว้ หรือยึดไว้ด้วยสิ่งที่งอเป็นขอ เช่น เอาเคียวเกี่ยวข้าว ไข่เจียว ไข่ที่ตีไข่แดงกับไข่ขาวเข้าด้วยกัน ปรุงรสแล้วทอดให้สุกในน้ำมัน ข้าวเหนียว ชื่อข้าวพันธุ์หนึ่ง เนื้อเมล็ดเป็นแป้งสีขาวขุ่น เวลาหุงหรือนึ่งจะเหนียวติดกัน ปลูกมากในภาคเหนือและภาคอีสาน ข้าวขาว คือข้าวพันธุ์อื่นๆที่ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิ มีข้าวขาวหอมมะลิ ก็ไม่ใช่ข้าวหอมมะลิแท้ๆ เป็นข้าวขาวเหมือนกันแต่มีกลิ่นคล้ายๆมะลิ นิ้วยาว คนที่มีมือสวย นิ้วเรียวยาวเหมือนลำเทียน ผิวขาว ชนชาติผิวขาวมีลักษณะผิวส่วนมากขาวจนถึงสีน้ำตาล จมูกโด่ง ภาคตะวันตก เรียกประเทศที่อยู่ในทวีปยุโรปและอเมริกาว่าประเทศตะวันตก เรียกประชาชนโดยเฉพาะพวกผิวขาว แมวหง่าว เสียงอย่างเสียงแมวตัวผู้ร้องหาแมวตัวเมีย โดยปริยายหมายความว่า โดดเดี่ยว เหงาอยู่ตามลำพัง เช่น ปล่อยให้นั่งหง่าวอยู่คนเดียว เรียกว่าวชนิดหนึ่งที่มีเสียงดังเช่นนั้นว่า ว่าวหง่าว หิวข้าว อาการหิว หมายเหตุอยากกินข้าว ตัวอย่างประโยค เด็กน้อยหิวข้าวจนแสบท้อง กิจกรรมตรวจสอบความเข้าใจ ฉันมีชื่อว่าอะไร ข้อ 1 กอไก่ก้าวร้าว ขอไข่แก้วร้าว คอควายเกี่ยวข้าว ข้อ 1 ตอบข้อขอไข่ แก้วร้าว ข้อ 2 กอไก่ก้าวร้าว ขอไข่แก้วร้าว คอควายเกี่ยวข้าว ข้อ 2 ตอบข้อคอควายเกี่ยวข้าว ข้อ 3 กอไก่ข้าวขาว ขอไข่ข้าวเหนียว คอควายไข่เจียว ข้อ 3 ตอบข้อกอไก่ ข้าวขาว ข้อ 4 กอไก่ข้าวขาว ขอไข่ข้าวเหนียว คอควายไข่เจียว ข้อ 4 ตอบข้อขอไข่ข้าวเหนียว ข้อ 5 กอไก่ข้าวขาว ขอไข่ข้าวเหนียว คอควายไข่เจียว ข้อ 5 ตอบข้อคอควายไข่เจียว ข้อ 6 กอไก่นิ้วยาว ขอไข่ผิวขาว คอควายหิวข้าว ข้อ 6 ตอบข้อกอไก่ นิ้วยาว ข้อ 7 กอไก่นิ้วยาว ขอไข่ผิวขาว คอควายหิวข้าว ข้อ 7 ตอบข้อขอไข่ ผิวขาว ข้อ 8 กอไก่จาวตาล ขอไข่มะนาว คอควายมะพร้าว ข้อ 8 ตอบข้อขอไข่ มะนาว ข้อ 9 กอไก่จาวตาล ขอไข่มะนาว คอควายมะพร้าว ข้อ 9 ตอบข้อคอควาย มะพร้าว ข้อ 10 กอไก่นิ้วยาว ขอไข่ผิวขาว คอควายหิวข้าว ข้อ 10 ตอบข้อคอควาย หิวข้าว ค่ะ ในชั่วโมงนี้นักเรียนก็ได้ฝึกคำมาตราเกอวสองพยางค์ไปนะคะ คุณครูก็ต้องขอชื่นชมนะคะสำหรับนักเรียนที่มีความตั้งใจในการฝึกอ่านตาม และขอปรบมือให้กับนักเรียนคนเก่งที่สามารถตอบคำถามได้ถูกต้องครบถ้วนทุกข้อนะคะสำหรับในชั่วโมงนี้คุณครูก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ